ฉันไม่เชื่อแกอีกแล้วอภิรมย์ฤดี ไม่เช่นนั้นแกไม่โกหกหรอก หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ใช่นะคะ
หยุดนะอย่าทำให้ฉันโมโห ฉันจะไม่ถามว่าทำไมแกถึงโกหก แกโกหกแล้วแสดงว่าแกปิดบังความสัมพันธ์ของคู่รักแก มันชัดเจนอยู่แล้วฉันไม่ฟังอะไรแกเอง
คุณตา
จำไว้ ฉันเกลียดที่สุดคือการโกหก ถ้าแกโกหกอีกครั้งก็อยู่กันไม่ได้ เพ็ญพัก พ่ออนุญาตให้เธอลงโทษอภิรมย์ฤดี แต่อย่าเฆี่ยนตี
ค่ะ
ไปได้ ไปได้ฉันไม่ชอบคนร่ำไร เพ็ญพัก ลงโทษได้ แต่อย่าถึงขนาดไล่ออกจากบ้าน เธอลั่นวาจาไว้ เธอจะทำให้มันออกจากบ้านอีกครั้ง
แต่เด็กมันทำเลวอะคะมันไม่ควรอยู่บ้านนี้
พ่อเป็นคนตัดสิน
แล้วคุณพ่อไม่เห็นแก่คุณแม่เลยเหรอคะ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงฉันไม่เข้าใจ
คุณพ่อไม่คิดเหรอ ว่ายายมันอะทั้งโกรธทั้งเกลียดคุณแม่มันก็ต้องสอนหลานมันสิคะ ไอ้เด็กคนนั้นน่ะมันไม่ชอบพวกบ้านเรา ตัวมันอยู่แต่ใจมันน่ะไม่อยู่ เราพูดอะไรนะคะมันไม่เชื่อหรอก มันไม่มีวันที่จะทำดีกับเรา
ฉันไม่เชื่อ
แต่ลูกเชื่อ คุณพ่อคอยดูสิคะ
อนายอะมาแป๊บเดียวเองค่ะ
ก็พ่อแม่อู้งานยุ่งนี่ครับอันไหนเลยต้องกลับก่อนดีกว่า
ก็อยู่คุยกับอูก็ได้นี่คะ
หรือว่า
ไม่ได้
ก็คุยนานแล้วนี่นา ไปอ่านหนังสือได้แล้วนะ
อืมแล้วเมื่อไหร่อนายจะมาอีกล่ะคะ
ก็เมื่อวันที่อนายมาเองนะจ๊ะ ไปละ
โอ้ยอนายอ่ะอูถามจริงๆนะอนายก็ต้องตอบจริงๆสิคะ
งั้นตอบจริงๆก็ได้ ก็ต้องแล้วแต่เหตุการณ์นะเนาะ ดอกโศก
อ้าว เขาไปแล้วเหรอ
ค่ะ มีธุระด่วนรีบไป
แล้วคุยอะไรกันมั่งล่ะ
ก็เรื่อยๆอะค่ะ คุณตาว่าไงบ้างอะคุณแม่
ให้แม่ทำโทษมัน ว้าว เข้าล็อกเลยค่ะแม่ โอ้ พูดอะไรอะระวังหน่อยสิ มันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก แม่ไม่ยอมให้มันอยู่ชิงของของอูหรอก แค่นี้ก็แบ่งกันแทบจะไม่เหลืออะไรละ
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง